ก็มีการรายงานความก้าวหน้าณวันนี้ก็ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะเกือบ 95% ละก็ถือว่าเราก็มีความ พร้อมนะครับในการพัฒนาการศึกษาในการทำงานแล้วในช่วงที่ผ่านมาท่านคงติดตามข่าวสารในส่วนหนึ่งนะครับเราก็มีการประชุมเตรียมความพร้อมในการเปิดการศึกษานะครับไม่ว่าในส่วนของสพท.และหน่วยงานทั่วไปแล้วก็ของอาชีวะเองนะครับรัฐมนตรีก็ได้มีโอกาสไป พูดนะครับในการที่จะขับเคลื่อนในการศึกษาต่างๆในการทำงานณปัจจุบันรัฐมนตรีก็จะมาเน้นในเรื่องของ AI มากขึ้นในการดำเนินการนะครับซึ่งอาจจะไม่อยู่ในประชุมสามภารกิจทั้งหมดแต่ว่า สื่อสารให้เข้าใจนะครับด้านรัฐมนตรีก็มีการประชุมนอกรอบ กับหน่วยงานทางการศึกษาในการดำเนินการโดยเฉพาะสพท.ก็มีการมอบในการดำเนินการที่จะนำ AI เข้ามาใช้ไม่ว่าจะเป็น DeepSeek หรือ ChatGPT นะครับในการดำเนินการขึ้นมาซึ่งเราก็จะดำเนินการในการรวบรวมข้อมูลต่างๆและเราก็จะใส่ชุดความรู้เนี่ยเข้าไปในระบบในสื่อสารเพื่อให้พวกนี้วิ่งเข้ามาหา ในกระบวนการที่จะค้นหาซึ่งก็จะกระบวนการก็จะประกอบไปส่วน หนึ่งก็คือลดภาระครู นะครับครูก็สามารถที่วิ่งเข้ามาหาในกระบวนการตรงนี้ซึ่งก็มีการดำเนินการหลายๆพื้นที่แล้วในการเรียนการจัดเตรียมแผนการสอนในกระบวนการต่างๆก็จะทำงานให้ได้เร็วขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการดำเนินการส่วนในเรื่องการเรียนก็จะมีการดำเนินการในการเข้ามาช่วยในการเรียนมากขึ้นไม่ว่าหลักสูตรแกนกลางปี51หรือหลักสูตรอาชีวะอะไรต่างๆเราก็จะดำเนินการพวกนี้เอาเข้ามาช่วยใน AI ซึ่งก็จะเป็นมิติคล้ายๆกับ Anywhere Anytime ที่มันเกิดขึ้นใหม่ก่อนที่รัฐมนตรีจะมาเป็นรัฐมนตรีเพราะว่าปัจจุบันนี้ AI มันไปเร็วมากซึ่งในการประชุมก็มีการสื่อสารด้วยส่วนหนึ่งนะครับในการดำเนินการตรงนี้ก็จะมอบสสวท.เป็นหลักในการที่จะดำเนินการไปจัดแบบเรียนแบบสอนในการดำเนินการทำมิติในเรื่อง AI ในเรื่องของพร้อมในเรื่องต่างๆตัวอย่างของพร้อมในการที่จะหยิบไปใช้ในการว่าจะต้องถามอย่างไรในกระบวนการเพื่อให้เป็นความสะดวกสบายสำหรับน้องๆนักเรียนและคุณครูด้วย เรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องทิศทางการจัดการศึกษาในปี 2040 รัฐมนตรีก็ได้มีสั่งการในการดำเนินการก็คือให้ทุกหน่วยเข้าไปดูตัวตนณปัจจุบันว่าตอนนี้อยู่ตรงไหนแล้วเราจะวิ่งไปหา 2030 อย่างไรในกระบวนการแล้วก็วางแผนที่จะ 2040 อีกทางสภาก็จะนำมาเสนอในที่ประชุมในการดำเนินการแล้วก็จะขับเคลื่อนในการดำเนินการที่จะวิ่งไปสู่เป้า ส่วนในเรื่องงบประมาณเราก็มีการติดตามงบประมาณในการดำเนินการภาพรวมก็มียอดเป็นบวกปลีกย่อยอาจจะมีติดลบบ้างในช่วงนี้ก็อยู่ในการดำเนินกระบวนการในการจัดหามีขั้นตอนที่เราทำประชาวิจารณ์ในต่างๆในการดำเนินการจัดหาทุกๆอย่างเราพยายามเน้นความโปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบได้เร่งรัดในเรื่องงบประมาณนะครับเดี๋ยว69ก็จะดำเนินการ เราก็จะมีความเตรียมพร้อมในการเตรียมข้อมูลนะครับในการที่จะไป ชี้แจงงบประมาณในการเปิดประมาณปลายเดือนนี้นะครับหมดแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ